อีกท่านหนึ่งก็อธิบายอารมณ์ให้ฟังบอกสาธุครับคำถามผมครับ ชาหน้าจะแรงขึ้นตัวยุบยิบตามตัว เนี่ยคงจะเป็นผู้ถามถึงเรื่องเจริญอานาปานุสติกรรมฐานดูลมหายใจ ผมเลยไม่กล้าดูลม แบบไว้ๆเข้าออกเป็นตลอดครับ ที่ดู <laughs> ใช่แล้วมันเป็นอาการหนึ่ง นะก็เรียกว่าสมาธิศีลสมาธิปัญญาศีลแปลว่าปกติดูลมเป็นปกติ นะเมื่อดูลมเป็นปกติสมาธิมันก็จะเข้าถึงระดับ และเมื่อถึงที่สุดสมาธิแล้วมันดับมันผ่อนวางได้ก็เกิดยุบยิบยุบยิบมันเต็มตามเนื้อตามตัวมันก็จะยุบยิบยุบยิบตามตัว ถ้าเราดูใจเต้นเราดูความรู้สึกยุบยิบนั่นเป็นอารมณ์จะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ที่มันชัดเจนในร่างกายของเราเราก็เป็นที่เกาะของสติดูความรู้สึกโดยตรง มันก็จะแก่ขึ้นเพิ่มตัวที่จะเจริญรู้ชัดแล้วก็เจริญตัวปล่อยวางเป็นวิปัสสนา แต่ถ้าเราดูเพ่งสติไปที่จุดใดจุดหนึ่งจริงแต่ว่า เราไม่ได้ดูความรู้สึกหรือความรู้สึกมันน้อย สมาธิก็มากขึ้นถ้าเราเพ่งสติอยู่กับอัตตา สมาธิก็มากขึ้น แต่ถ้าเราเพ่งสติอยู่กับสัมปชัญญะ ตัวปัญญากูความเห็นทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันจะดับไปได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเราดูลมแบบปล่อยวาง แล้วดูแบบผ่อนๆหรือเราไม่ได้ดูเห็นลมมันหายใจมันเข้าออกเองเราเห็นความรู้สึกตัวยุบยิบยุบยิบนี่เราก็เรียกสมาธิคู่ควร กับปัญญา ปัญญาคือการละการวางเห็นรูปนามเกิดดับนั่นเอง ถ้าเกิดปัญญานี่ก็เกิดจากการที่เรียกว่าเห็นความแจ้งทุกทวาร เราดูใจเต้นดูความรู้สึกที่ลงกระทบดูใจเต้นแน่นเครียดแล้วก็โล่ง ออกมาแล้วเกิดก็การผ่อนวาง ออกมานี่มันเป็นศีลสมาธิปัญญาโดยตรง ไม่เหมือนในศีลสมาธิเราดูแน่นเครียดแล้วก็ทรงตัว ยังไม่มีความรู้สึกเว็บๆนี่เรียกว่า สมาธิแปลว่าตั้งมั่น ตอนแรกแล้วก็เข้าสู่ระดับฌานแล้วก็มาระดับตั้งมั่นแล้วก็ในที่สุดแล้วก็ดับ แล้วถ้าเราตั้งมั่นเนี่ยมันดับเนี่ยที่มันแก่ทำให้เจโตสมาธิของเราจิตของเราแจ่ม อะไรเงี้ย แล้วมีความรู้สึกยุบยิบยุบยิบยุบยิบตามเนื้อตามตัว มองได้หลายแบบนะจะมองไปเรื่องผรณาปิติก็ได้ความรู้สึกยุบยิบยุบยิบ เป็นอัปปนาสมาธิ นี่เป็นธรรมดาเราจะดูแบบเพ่งเราจะดูแบบผ่อนเราดูยังไงให้มันได้นานๆแต่เราไปเพ่งมากก็มันก็เครียดมากบางที มันก็เหมือนกับเราเร่งทำงานเนี่ย กับเราทำงานแบบไม่สนใจหรือว่าทำงานแบบมีสติในการทำงานแบบสบายๆมันทำแบบสบายๆมันได้ทั้งวัน ถ้าถามว่าทำแบบสบายๆงานมันเสร็จไหมมันก็เสร็จทำแบบไม่สนใจงานก็เสร็จแต่ช้าหน่อยแล้วก็ได้ผลไม่ดี ถ้าทำแบบจ้องมากก็เครียดมากอีกบางทีอาจเกิดความผิดพลาดได้ถึงเสร็จเร็วจริงแต่มันผิดพลาดเหมือนกับคนเจริญดูลมหายใจดูแบบเพ่ง ดูแบบผ่อนวาง สบายๆหรือดูแบบคล้ายๆว่ามันอยากเกิดก็เกิดไป รู้บ้างไม่รู้บ้างมันได้ผลที่แตกต่างกัน ก็เรียกในกำลังที่กำหนดก็เรียกก็เป็นการประกอบเหตุหรือจะเรียกใช้ภาษาสมมุติว่ามรรค มาดูไปสติสมาธิเพิ่มขึ้น ยังไม่ถึงวิปัสสนาเนี่ยพอเราผ่อนวางปุ๊บผลก็คือจิตใจของเราที่ภาวนาพุทโธหรือดูลมหายใจได้เกิดสติสมาธิเนี่ยมันจะเลือกเข้าถึงตัวรู้ ก็ถึงจิต เนี่ยเราดูมากๆจิตมันก็เด่นขึ้นเราก็เห็นผู้รู้ ผู้รู้ที่สงบอยู่ ยังไม่ถึงวิปัสสนา เพราะฉะนั้นจะดูแบบไหนก็ได้ดูตามสบายตามอุปนิสัยตัวเองแต่เราควรจะมีระบบขั้นตอนสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไรเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นไม่ให้เราเบื่อหน่ายเราเหนื่อยหน่าย เพราะเรายังอยู่ในโลกอีกนานเนี่ยเรา สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่งสมาธิอะไรเนี่ยในเวลาอื่นเราก็ทุกอิริยาบถ แต่ถ้าเราจะมุ่งนิพพานจริงๆมุ่งสำเร็จอย่างเป็นพระเป็นชีเนี่ยถ้าเป็นนักปฏิบัติมุ่งสำเร็จไม่ต้องสวดมนต์เลย นะเป็นการเพิ่มพละเราดูเอาสติสัมปชัญญะเนี่ย ดูความรู้สึกก็ลงกระทบจนกระทั่งเข้าถึงจิตเห็นใจเต้นแล้วก็ดูแน่นเคล็ดลงแล้วก็ทำดูมันแต่อย่างนั้นน่ะในทุกอิริยาบถนั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มแล้ว ถ้าเข้ากรรมฐานจริงๆมันไม่มีเวลาที่ไปพูดหรอกแม้กระทั่งความคิดที่คิดฟุ้งซ่านก็ใช้ไม่ได้เราต้องขจัดมันออก เราต้องสังเกตว่าทำไงเราจะทรงอารมณ์ได้ดี โดยละเอียดทุกอิริยาบถ อิริยาบถหยาบหรือหยดย่อย เลี้ยวซ้ายขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มเนี่ยถ้าเราจะมุ่งสู่ พระนิพพาน มุ่งสู่ความพ้นทุกข์